หมอปลาเลิกใจน้อยได้เลิกขี้ใจน้อยได้แล้ว หมอปลาก็ยังกลับมาเป็นหมอปลาที่เคยพูดว่าจะช่วยเหลือผมเหมือนเดิมได้แล้วครับ ครับ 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 ได้ครับ ครับ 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 หมอปลารู้ยังว่าเขาเลื่อนแล้วนะ ครับ โอเค ก็ถ้าเป็นเรื่องที่เชื่อได้ก็เชื่อครับ แต่ความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย หมอปลาก็พูดอยู่แล้วว่าถ้ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของลุงเนี่ย หมอปลาก็จะไม่เข้ามาก้าวก่ายนะลุงจะทำนู่นทำนี่เนี่ยหมอปลาก็ยังให้คำแนะนำเหมือนเดิมครับ ครับ ครับ จำได้หมดครับ เรื่องอะไรล่ะครับ หมอปลาครับ เรื่องอะไรครับ ผมก็ระวังอยู่ครับ ทุกวันนี้ผมก็ระวังอยู่ครับ หมอปลา หมอปลาเรื่องที่หมอปลาบอกไม่ให้ผมเปิดรับบัญชีบริจาคเนี่ย รับบัญชีบริจาคกรณีนี้ผมตกเป็นผู้ต้องสงสัย ผมไม่เคยรับบริจาคให้คนสงสารผมเนี่ยโอนเงินโอนอะไรเข้ามาให้ผม แต่การเปิดรับบัญชีบริจาคสร้างสำนักสงฆ์ภูหลวงเนี่ย มันเป็นผมเคยอธิษฐานว่าถ้ามีสักครั้งหนึ่งในชีวิต ผมสามารถทำพื้นศาลาการเปรียญได้ ผมก็จะทำโอกาสนั้นให้เกิดขึ้น แล้วกรณีที่ผมมาเปิดรับบัญชีบริจาคสร้างองค์ปู่ปาริจิตเนี่ย ถ้าตรงนี้มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนโบราณโบราณ ถ้าว่าสายยานบารมีของพญานาคเนี่ยมันมีอยู่ตรงนี้ ถ้าสร้างได้ผมก็สร้าง ถ้าสร้างไม่ได้ผมก็ไม่เปิดบัญชีครับ ส่วนไอ้ที่หมอปลาแนะนำว่าไม่ให้เปิดรับบัญชีบริจาคนั่นคือรับบัญชีบริจาคเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอันนั้นนะหมอปลาแนะนำผม หมอปลาแนะนำผมไม่ให้เปิดตรงนั้น ผมก็เชื่อหมอปลามาตลอดครับ ครับ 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 อันนี้ทราบครับ ครับ ครับ ผมก็เชื่อเรื่องไม่เปิดรับบัญชีบริจาคช่วยเหลือผมไงครับ อืม ครับครับ ครับ เปิดรับบัญชีบริจาคใช่ไหมครับ เพื่อ ที่จะ สร้างพื้นศาลาสำนักสงฆ์ภูหลวงเวฬุวันนะครับ ของพระอาจารย์สมบัติ ซึ่งผมก็ได้ทำตามวัตถุประสงค์ผมแล้วนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะอยู่ๆแล้ว นึกอยากจะทำอะไรก็ทำนะครับ ครับ ไม่มีครับ ไม่มีตรงนั้นไม่มีการเปิดรับบริจาคเอาเงินมาใช้ส่วนตัว อืม ครับ อันนี้ชัดเจน100%ครับ เรื่องความโปร่งใสชัดเจน100%ครับ
อ้าวหลุดอีกแล้วเหรอ หลุดอีกแล้วเหรอ
ครับ อันนี้ต้องรบกวนพี่น้ำฟ้าทำให้ผมหน่อยนะครับ ผ่านหมอปลาช่วย รบกวนพี่น้ำฟ้า หาต้นตอให้ผมหน่อยนะครับ ผมไม่เก่งครับ ผมไม่รู้เรื่องโทรศัพท์ครับ ผมเชื่อใจพี่น้ำฟ้าว่าพี่สามารถหาต้นตอให้ผมได้ครับ มันอยู่ในบัญชีนะครับ ไม่ได้อยู่ที่กระเป๋าผมมันอยู่ในบัญชีนะครับ มีสามคนครับ มีทั้งหมดสามคนเบิกแต่ละครั้งต้องใช้สามคนครับ ครั้งแรกน่ะ ผมต้องการให้มีคณะกรรมการทั้งหมด9คนหนึ่งในนั้นมีพระอาจารย์สมบัติด้วย แต่ว่ากฎระเบียบข้อบังคับของธนาคารเนี่ย มันทำไม่ได้ มันไม่มีเอกสาร1 2 3 4 5 6เนี่ย ครับ ใช่ ครับ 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 คือมันไม่ใช่ฝีมือผม ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนนี่ครับ ผมก็ไม่ได้เสียหาย ผมก็รู้สึกเฉยๆครับ คนที่เสียหายคือหมอปลา พี่น้ำฟ้าน้องไอซ์น้องเป้ ทนายโนบิที่มีภาพตัดต่อตรงนั้นน่ะเขาน่าจะเป็นคนไปหาไม่ใช่ไม่ให้ผมหา เพราะว่าผมก็ไม่ใช่เป็นคนทำน่ะ ผมก็อยู่เฉยๆของผมผมบอก ถ้าหมอปลาเขาครับ คือถ้า